อยากจะมาตอบคำถามให้เพื่อนๆทุกคนได้เข้าใจแล้วก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันว่าบางคนบอกว่าทำไมอ่ะทำไมแบบว่าผมเล่นแชทเยอะมากเลยนะเล่นแชทเยอะมากเลยแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จแต่ก็ยังแบบว่า ฝรั่งไม่สนใจน้องๆหรือเพื่อนๆเนี่ยพวกคุณนายทั้งหลายแหละที่อยู่ที่เมืองไทยเนี่ยอาจจะเสียเปรียบนิดนึงเนื่องจากว่า ฝรั่งอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันโอกาสน้อยมากอะไรอย่างเงี้ยที่ที่ที่เขาจะเดินทางไปที่เมืองไทยณขณะนี้ในสถานการณ์นี้นะคะในขณะเดียวกันเนี่ยสำหรับเกย์คนไทยที่อยู่ที่อเมริกากล้าบอกได้เลยว่าร้อยละแปดสิบคือทุกคนได้เปรียบหมดเลยเพราะว่า ความเชื่อของคนอเมริกันหรือว่าพวกฝรั่งเนี่ยนะนี่เรื่องจริงนะคือทำไมเมียฝรั่งทำไมเกย์ไทยถึง popular ที่นี่มากเพราะว่าเขามีความเชื่อว่า ใครก็ตามที่มีแฟนเป็นคนไทยนะคะเป็นคนไทยฝรั่งคนไหนก็ตามที่คบหาดูใจนะคะกับคนไทยเนี่ย ถือว่าเท่นะคะการมีแฟนเป็นคนไทยเนี่ยถือว่าเท่นี่เป็นข้อดีเป็นข้อแข็งของเราเลยนะเพราะว่าอย่างที่เครกเคยบอกว่าข้อดีของเราเนี่ยมีเยอะแยะมากมายนะเครกเขาก็พยายามนะว่าทำอาหารอร่อยน่ารักอะไรเงี้ยเอาใจใส่อะไรเงี้ยซึ่งเป็นเสน่ห์ของคนไทยเราเลยแต่ในขณะเดียวกันข้อเสียของเราซึ่งนะคะเป็นที่เลื่องลือของคนอเมริกันและฝรั่งเขาจะมองว่าคนไทยชอบหลอกฝรั่งจะกลัวว่า คนไทยเราอะ แต่งงานเพื่อที่อยากจะได้แค่กรีนการ์ดเฉยๆไม่ได้เป็นรักจริงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมีทั้งสแกมเมอร์ที่ไปหลอกคนไทยและก็มีคนไทย ที่มาหลอกฝรั่งแต่งงานก็มีเยอะนะคะเพราะฉะนั้นพวกหนูคิดว่าอยากจะมีแฟนเป็นชาวต่างชาติจริงๆ พี่แนะนำว่าถ้าไม่เข้าถ้ำเสือจะได้ลูกเสือเหรอคะ หมายความว่าไงหมายความว่าถ้าเป็นไปได้จริงๆพวกหนูก็ควรที่จะมาที่นี่ คำว่ามาที่นี่คือ หาวิธีการนะคะที่จะมาที่นี่ไม่ว่าจะเป็นมาแบบวีซ่านะคะนักท่องเที่ยวมาแบบวีซ่าคู่หมั้นหรือมาแบบวีซ่านักเรียนก็ได้ซึ่งก็มีกระบวนการมีแต่สำหรับใครที่แบบไม่รู้วิธีการจะต้องทำยังไงการยื่นเอกสารยังไงก็ไปคุยกับทีมงานได้นะคะหลังไมค์อะไรอย่างเงี้ยเราก็มี วิธีการช่วยเหลือแนะนำนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันเราอาจจะเราก็จะติดต่อทนาย immigration ให้ถ้าเกิดในกรณีที่คุณมีคู่หมั้นนะคะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะติดต่อให้เพราะเราก็มีดีลอยู่เยอะอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้น ฝากไว้ตรงนี้ด้วยแล้วกันสำหรับสายฝ่อทั้งหลายแหละที่อยากจะมีแฟนเป็นฝรั่งอย่างเงี้ยไม่เข้าถ้ำเสือไม่ได้ลูกเสือค่ะขอบคุณค่ะ